ครับ สวัสดีลูกค้าร้าน C.C Create ทุกท่านนะครับ ผมนำอีกหนึ่งผลงานก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นป้ายพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะเป็นป้ายบรรพชน หรือป้ายบรรพบุรุษนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเป็นป้ายบรรพบุรุษ หรือป้ายบรรพชน หรือป้ายพระนามเจ้าแบบที่1นะครับกับป้ายบรรพชน หรือป้ายบรรพบุรุษในแบบที่3นะครับวันนี้นำมาให้เทียบให้เห็นกันนะครับว่ามีขนาดแตกต่างกันแค่ไหนนะครับสำหรับ ป้ายบรรพชนเนี่ยแบบที่1เนี่ยนะครับก็จะมีความสูงที่ประมาณ 29 เซน นะครับความกว้างของฐานอยู่ที่ 20 เซน นะครับสำหรับป้ายบรรพชน หรือป้ายบรรพบุรุษในแบบที่3เนี่ยนะครับจะมีความสูงอยู่ที่ 37 เซน ความกว้าง ของฐานนะครับอยู่ที่ 23 เซนนะครับราคาก็จะแตกต่างกัน นิดหน่อยนะครับสำหรับ ป้ายรุ่นนี้เนี่ยนะครับในป้ายบรรพชนแบบที่ 1 จะมีราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับและในแบบที่ 3 จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาท นะครับอันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นงานทำสี ดำนะครับเขียนลวดลายทองในที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นป้ายบรรพชน นะครับทั้ง2ป้ายเป็นของลูกค้าเดียวกัน นะครับได้สั่งให้เราทำ นะครับ ก็วันนี้อยากจะนำมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับของชิ้นงานทั้ง2ตัวนะครับของป้ายบรรพชนแบบที่1และแบบที่3ว่ามีขนาดแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับก็นำมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยถ้าสนใจงานป้ายบรรพชนหรือป้ายบรรพบุรุษสวยๆแบบนี้นะครับของร้าน C.C Create ซึ่งลวดลายอันนี้นะครับเป็นผลงานการออกแบบของร้าน C.C Create แต่เพียงผู้เดียวนะเป็นรูปแบบหรือลวดลายที่ไม่ซ้ำใครเป็นการคิดและออกแบบขึ้นของร้านเราโดยตรงนะครับและเป็นของเราเพียงผู้เดียวจะไม่มีงานแบบนี้เห็นตามท้องตลาด นะครับถ้าใครเห็นตามท้องตลาดมีการรับไปขายหรือนำไปขายเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นการก๊อปแบบของเราไปแน่นอนนะครับซึ่งแบบของเราแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่เราออกแบบขึ้นและก็ทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับลูกค้าร้าน C.C Create อยากได้ป้ายบรรพชนป้ายบรรพบุรุษนะครับสวยๆแบบนี้สอบถามเข้ามาได้ที่ 0886517895 นะครับหรือสามารถเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราก็ www นะครับ ccat 3ตัวขีดกลางแล้วก็คำว่า create.com เข้าไปชมผลงานป้ายบรรพชนอีกหลากหลายรูปแบบของร้านเราได้เลยนะครับขอบคุณครับ